สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำหนังสือดีๆหนึ่งเล่มนะครับ อ่านหนังสือนี้นะครับ
กันแดดนะคะและดิฉันกลับมาป้ายยาตัวนี้
นี่หนังสือนี้มองเห็นไหมครับ
จี แอนด์ อี กันแดด
ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับอ่าสำหรับคนที่ยังมีความกังวลนะครับ กังวลอยู่ตอนนี้ว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้เราสุขภาพไม่ดีนะครับทำไมวันนี้เรามีเงินใช้น้อยจังนะครับ ทำไมวันนี้เรามีความเครียด หรือว่าวันนี้เรามีความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับ ไอ้หนังสือเล่มนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เรื่องหนึ่งนะครับ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะอ่าก็ หนังสือเล่มนี้ก็หลักโดยทั่วๆไปก็จะพูด โดยรวมก็จะพูดว่า คนจนคิดอย่างหนึ่งนะครับ คนชั้นกลางก็คิดอย่างหนึ่ง คนรวยก็คิดแบบหนึ่งนะครับ มันมี นะครับ ทุกอย่างเนี่ยล้วนเกิดจากความคิดของเรา เกิดจากความคิดของเรานะครับ ตอนนี้ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพของเรา นะครับ ความสัมพันธ์ หรือว่าการเงินนะครับ ทุกอย่างเกิดจากความคิด นะครับ เริ่มจากความคิดนะครับ ความคิด ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกนะครับ อารมณ์และความรู้สึกทำให้เกิดการกระทำนะครับ การกระทำที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดผล เพราะนั้นถ้าตอนนี้ปัจจุบันนี้ผลเป็นยังไงนะครับ ก็เกิดมาจากความคิดของเรานั่นเอง ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าต้องการผลที่ดีในอนาคต เราต้องเริ่มจากความคิดที่ดีนะครับ นี่นะ นะครับ ก็คือโลกภายในของเรานะครับ ความคิดภายในของเรานะครับทำให้เกิดโลกภายนอก เพราะนั้น นะครับ เราต้องปรับความคิดก่อนอันดับแรกเลย แต่ว่าทำไมผิดพลาดแน่ๆ บางคนคงได้ยินคำว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนถูกไหมครับ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนการกระทำนะครับทุกอย่างก็เป็นไปได้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีบอกไว้หลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยบางคนจะคิดว่าตัวเองเนี่ยจะรวยด้วยการถูกหวย นะครับโดยการเล่นการพนันหรือสักอย่างนึงนั่นแหละนะครับ การอีกคนหนึ่งคิดว่าเราจะรวยด้วยการทำธุรกิจด้วยการขยันขันแข็งนะครับ แค่ความคิดก็แตกต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นผลก็ต้องแตกต่างกันถูกไหมครับ โอเค อ่านหนังสือแนะนำนะครับ ถอดครับสมองเงินล้านนะครับ เอาไปดูกันได้เห็นนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะใส่ไว้ใน ปักหมุดนะครับ เข้าไปซื้อได้นะครับ จะได้มีความคิดที่ดีนะครับ จะได้มีความรู้สึกที่ดี ได้ลงมือทำสิ่งที่ดี แล้วแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไรก็ต้องคิดถึงสิ่งนั้น โฟกัสที่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ลงมือทำ take action โอเคครับ เยี่ยมมากครับ คิดดีนะครับ ฉันมีสมองเงินล้าน พูดด้วยนะครับ ฉันมีสมองเงินล้าน เยี่ยมมากครับ